สวัสดีครับต้อนรับสู่รายการ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ ประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้อยู่กับเรา สาม คนผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
ผมก็แดกทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ผมกันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
หัวข้อที่เราจะมาคุยในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าแฟนตาซีหน่อยนะครับ ในช่วงที่ฟุตบอลไม่มีเตะ
เออ
ครับ
แต่ว่า Siamsport เจาะประเด็นของเราหาคอนเทนต์เกี่ยวกับฟุตบอลมาคุยจนได้แล้ว
เออ มันก็ต้องหาอะไรแปลกๆมาคุยกันบ้างช่วงนี้
ถูกต้อง
ใช่
ถูกต้องแล้ววันนี้
ต้องขุดต้องขุด
เราจะคุยกันถึงทีมที่โชว์ฟอร์มดีมา สอง ปี แล้วก็มีนักเตะที่น่าสนใจแบบน่าจะดึงดูดเยอะพอสมควร
ใช่ ครับ
ทีมนั้นก็คือ Wolverhampton นะครับ วันนี้เราจะมาคุยว่ามีนักเตะคนไหนของ Wolverhampton ที่ฟอร์มดี
อืมอืม
แล้วดีพอที่จะเล่นให้กับทีมใหญ่ได้บ้าง
อ่า
เชื่อเลยว่าซัมเมอร์นี้นักเตะเหล่านี้เนื้อหอมแน่นอน
ครับ คือพวกนี้มันใหญ่เกินโมลินิวสเตเดียมแล้วต้องไปสนามที่ใหญ่กว่านี้แล้ว
ถูกต้อง ใช่นะครับ
อืม
ไปเริ่มคนแรกเลยนะครับ คนนี้กองหน้าตัวหลักของพวกเขา ราอูล ฮิมิเนส ดาวยิงชาวเม็กซิกันฮะ
ครับผมคนนี้แน่นอนโอ้โหหลายๆคนชื่นชอบนะครับเพราะว่าผมว่าฟอร์มสองปีนับแค่สองปีเลยตั้งแต่ปีที่แล้วที่ยืมตัวก่อนแล้วปีนี้เซ็นขาดผมว่าฟอร์มไม่ได้มี
อ่า
drop ลงไปเลยแล้วแถมถ้าเรามาดูจำนวนประตูกับจำนวนแอสซิสต์นะ
ครับ
ลองดูนะปีที่แล้วเนี่ยสิบสามประตูเจ็ดแอสซิสต์ในลีก
ครับ
อันนี้คือแข่งครบทั้งซีซั่น
ใช่ปีนี้ยังเหลืออีกเก้าถึงสิบนัด สิบสามประตูหกแอสซิสต์เรียกได้ว่าแตะมาตรฐานปีที่แล้วไปแล้ว
อื ม
แต่มันเพิ่มได้อีกหลังจากนี้
แต่ยังเพิ่มได้อีกถ้าเกิดว่าเดี๋ยวฟุตบอลกลับมาเตะกันได้ไม่รู้ว่าจะตอนไหนอะแต่
ครับ
ยังสามารถเพิ่มตัวเลขตรงนี้ได้
ถือว่ามีพัฒนาการจากปีที่แล้ว
ใช่มีพัฒนาการนะครับแล้วจากสถิติของ
อืม
Sky Sport อีกหนึ่งเรื่องที่เราไปขุดมานั่นก็คือ
ครับ
ความมีส่วนร่วมกับกับเกมการได้ลงเล่น คือเหมือนกับเขามาแจ้งเกิดกับวูฟจริงๆนะ
อืม
ใช่
ก่อนหน้านี้ที่เขาเคยอยู่กับแอตเลติโกมาดริดด้วยนะเคยอยู่สั้นๆ
ครับ
ครับ
แล้วก็ไปอยู่กับเบนฟิก้าสามปีสี่ปีเนี่ย จะได้ลงเล่นราวๆสัก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์โดยโดยเฉลี่ย
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นั่นแหละนะ
คือไม่ใช่ตัวหลัก
นับจำนวนนาทีเลยนะถือว่าน้อยมาก
อืม ครับ
แต่ย้ายมาวูฟแฮมตัน นาทีในการลงเล่นสกายสปอร์ตบอกว่าอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โอ้โห ครับ
แล้วเขาบอกว่าสไตล์การเล่นเนี่ยน่าจะไปได้ดีกับทีมใหญ่ด้วย เพราะว่าตัวราอูล
อ่า
ฮิมิเนสเองเพิ่งให้สัมภาษณ์เลย
อ่าอ่า
บอกว่าผมเนี่ยคิดว่าตัวเองสไตล์คล้ายๆกับโรเบโต ฟิมิโนของลิเวอร์พูล
อืม
แล้วก็เซคิโอกุนาเกโรของแมนซิตี้ผสมกัน
อืม ใช่คือก็พูดเชิงๆว่าผมเป็นผู้เล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไม่เหมือนใครนะแต่ว่าถ้าจะถามว่ามีสองคนที่ผมรู้สึกว่าคล้ายเขาก็บอกว่าสองคนนี้แหละ
โอ้โห รวมกันด้วยนะ
เขาบอกว่าผมติดตามเฝ้าดูสองคนนี้เป็นสองคนที่ผมอยากเดินรอยตาม
อ่า ครับผม
ผมว่า ว่ากันตามสไตล์การเล่น
รู้สึกแบบที่เขาพูดไหม
ผมว่าใช่นะ ถ้าว่ากันถึงการลงมาล้วงเก็บบอล การเป็นตัว
ทำเกม
ทำเกม
เล่นเกมรับ
ผมว่าจุดนี้คล้ายฟิมิโน่เลย
อ่า
แล้วก็พวกเทคนิคการดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับการจบสกอร์เนี่ย
อ่ะ
ผมว่ามีมุมเหมือนกุนอาเกโร
คม
เออเป็นเหมือนส่วนผสมกัน
ส่วนผสม
แล้วจุดหนึ่งที่ผมว่ามีมากกว่าอาเกโรและมีมากกว่าฟิมิโน่คือลูกหัวลูกโขก
แม่น
อืม
เป็นคนโขกเก่งมากแล้วลองไปดูหลายๆเกม
โมงแม่น
ฮิมิเนสจะมีค่าพลังแฝงไปดูได้เลยนะ
ครับ
ครับ
มง ทุกเกมเลย
คือเราไม่ได้ไม่ได้บอกว่าราอูลฮิมิเนสเก่งกว่าฟิมิโน่แล้วก็กุนอาเกโรนะแค่บอกว่าสไตล์มันมีความคล้าย
อ่า มีความคล้ายคนนี้นิดคนนี้นิดและมีลูกมงเพราะว่าแกตัวใหญ่ไงสูงหนึ่งร้อย
อ่า
ใช่
แปดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยมงเก่งด้วย
ครับผม
อืมอืมอืม
นะแต่ว่าปัจจุบันอายุก็ไม่น้อยแล้วนะครับยี่สิบแปด
ครับ
คือคล้ายๆว่าอยู่ในจุดพีคของตัวเองแล้วนะครับสัญญาเหลือถึงปี
ใช่
สองพันยี่สิบสาม แล้วล่าสุดก็เพิ่งบอกว่าผมเนี่ยแฮปปี้กับสถานการณ์ของตัวเองกับวูฟมากๆ ตอนนี้ก็ลุ้น ยู ซี แอล อยู่ด้วย แต่เอาจริงๆเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเกิดมีโอกาสดีๆเข้ามาในอนาคตมันก็น่าสนใจนะ
อืม
นะครับผมก็มีข่าวกับหลายทีมเหมือนกัน
เออ ไอ้ตรงที่บอกว่าปฏิเสธไม่ได้เนี่ยคือหมายถึงพวกเราคิดกันเองนะ ว่าว่าเขาถ้าโอกาสดีๆเข้ามาเขาอาจจะเปลี่ยนคำพูดก็ได้ไง
อ๋อ ใช่เพราะว่ามีข่าวกับพวกแมนยูไนเต็ดอาร์เซนอลนะครับแล้วก็หลายๆทีมในยุโรป
ครับ คิดว่าย้ายไหม
ฟอร์มแบบนี้
ราอูลฮิมิเนสซัมเมอร์นี้
เขาบอกเขาไม่ปิดโอกาสนะพี่เจโบ๊ทมีสิทธิ์เหมือนกัน
อืมคือเขาบอกมีความสุข แต่ว่าคุณเห็นนักเตะที่พูดเขาว่า <laughs> ผมมีความสุขกับทีมนี้มากและอีกซีซั่นหนึ่งไปใส่
เยอะแยะ
เสื้อทีมอื่นเยอะ
เยอะแยะเยอะแยะ
มีครับ
เพราะว่าโอกาสที่มันเข้ามาบางทีเขาต้องตัดสินใจคุณลองคิดภาพดูทีมที่ตกเป็นข่าวตอนนี้มีใครบ้างนะมีแมนยูใช่ไหมมีอาร์เซนอลถ้าแมนยูกับอาร์เซนอลจริงจังอะ ไม่แน่เขาอาจจะพิจารณาก็ได้แต่ผมว่าถ้าเกิดว่าทั้งแมนยูและอาร์เซนอลยังไม่สามารถมอบตำแหน่งตัวจริงให้อะ แบบโดยเฉพาะอาร์เซนอลอย่างเงี้ยเรายังมองเห็นว่ายังมีโอบาเมยองมีลากาเซต
ลากาเซต
อืมอืมอืม
สมมติโอบาเมยองไม่ย้ายผมมองว่าลาอูเขาอาจจะไม่เลือกย้ายไปนะ
ใช่ครับ
เขามองว่าจะเป็นตัวเลือกอันดับสามเลยแต่ถ้าแมนยูอย่างเงี้ยไม่เซ็นอิกาโล
ถูกต้อง
ครับ
ไม่แน่
อืม
เอาเอาเขาไปเป็นไปแย่งกับมาร์ซิยาวเงี้ย
ใช่สองคนน่าจะมีลุ้นอยู่
ผมว่าไม่แน่นะ
ผมชอบฮิมิเนสอย่างหนึ่งคือคุณจะยัดบทบาทไหนให้เขาก็ได้ถ้าคุณอยากให้เขาเป็นคนยืนค้ำเป็น target man เขาเล่นได้นะ
ครับทำได้
หรือถ้าเกิดคุณอยากให้เขาเป็นหน้าต่ำลงมาล้วงเอาบอล
ใช่
ผมว่าก็ได้เหมือนกัน
เพราะอย่างแท็กติกนะที่เจอกับแมนซิตี้อ่ะคิมิเนสยืนต่ำกว่าทางด้าน อ่า
อาดาม่า
อาดามาตาเล่เพราะว่าแกมาล้วงแล้วแกก็สสวนกลับขึ้นไป
ยิ่งถ้าเกิดทีมไหนเล่นใน
ครับ
อ่า
ระบบกองหน้าคู่
อืม
ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะกับราอูลฮิมิเนสมากเลย
อืมนะฮะ
คนต่อมาครับคนนี้ครับนักรักบี้ในคราบนักฟุตบอล
เออ
อาดาม่าตาโอเร่ครับผู้กัน
ครับผมคนนี้ก็ถือว่าโดดเด่นสุดๆคนหนึ่งของวูฟในซีซั่นนี้เลยนะครับ
ดูรูปร่างเลย
โหคือโชว์ฟอร์มน่าประทับใจมากนะครับได้รับการยอมรับมากๆในซีซั่นนี้คือซีซั่นก่อนเนี่ยยิงไปหนึ่งประตูทำอีกหนึ่งแอสซิสต์
อ่า อ่า
ไม่มีใครคิดว่าปีนี้โหจะมายึดตัวจริงของวูฟได้หรอกแต่สุดท้ายก็ทำได้นะครับทำไปสี่ประตูแล้วก็ทำสี่แอสซิสต์ด้วยคือพัฒนาจากปีก่อนเยอะมากๆแล้วก็เป็นคู่ขาที่คอยเปิดป้อนบอลให้กับราอูล
อืม
คิเมเนสอย่างแท้จริงเลย
อืม
นะคือเล่นได้โดดเด่นทั้งคู่เลยแล้วสถิติสำคัญของทางด้านของอดามาตาเร่เนี่ยคือนอกจากจะเล่นกับวูฟได้ดีแล้วสถิติการเลี้ยงบอลนี่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของยุโรปเลยทีเดียว
อืม
นะครับผมคือเป็นอันดับหนึ่งเฉลี่ยของพรีเมียร์ลีก
ครับ
ครับ
และเป็นอันดับสามของยุโรปนะครับผมสถิติการเลี้ยงบอล
อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูกราฟิกดีกว่า
อ่า
มาดูกราฟิก
จะ
อ่า
กัน
ได้เห็นภาพชัดจะได้ประกอบด้วยแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอทีมงานเราเอาขึ้นมาก่อน
นะครับผม อ่า นี่มาแล้วครับ
นี่ อยู่ร่วม
คือในยุโรปเนี่ยแน่นอนว่าโหเนย์มาร์เมสซี่
อ่าเดี๋ยวผมหลบหลบให้อ่ะ
นะครับ เป็นอันดับต้นๆของยุโรปอยู่แล้ว
อืม
แต่อาดามาตาโอเล่ครับดูดูตัวเลขนะครับเลี้ยงทั้งหมด
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครั้งในซีซั่นนี้ แล้วเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยคือ ห้าจุดสอง ครั้งต่อเกม
ไอ้ไอ้จำนวนนี้คือเลี้ยงสำเร็จนะครับ
สำเร็จนะ ใช่ครับ
ครับ
มันบ่งบอกอะไรมันบ่งบอกว่าถ้าคุณเอาแบบเฉลี่ยต่อนัดเนี่ยอาจจะต้องยอมให้เนย์มาร์กับเมสซี่เขาหน่อย
ครับ
อันนี้เป็นเครื่องหมายการค้าที่เขาทำให้เห็นเป็นประจำมานานแล้ว
ใช่
แต่ว่าอาดามาตาโอเร่เนี่ยยอดรวมหนึ่งร้อยสี่สิบห้าครั้งนั่นหมายความว่าเขาก็มีความคงเส้นคงวา
อืม อืมอืม
อืม
ในเรื่องของการเลี้ยงบอลมาตลอดทั้งซีซั่นได้เหมือนกัน
ครับ
อ่า
แต่ว่าการเลี้ยงการเลี้ยงผ่านของอาดามาตาเร่จะออกแนวที่เป็นแบบใช้ความเร็วกระชากกระชากหนี
กระชากไปเลย
ใช่
ไม่ได้เลี้ยงกินตัวขนาดนั้น
ใช่ใช่แต่ก็ถือว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นเพราะว่าปีที่แล้วผมว่าเขาไม่ได้อยู่ชาร์ตตรงนี้
อ่าฮะใช่
ผมว่าปีนี้คือเขาขึ้นมาพีคของตัวเอง
เหมือนหาจับจุดเจอ
ใช่
คือมันมีช่วงหนึ่งครับที่นูโนเอสเปริโตซานโตให้อาดามาตาโอเร่แย่งตำแหน่งวิงแบ็คขวานะ
อ่า
อืม
กับแมตต์โดเฮอร์ตี้แต่ตอนนี้คุณไม่ต้องแย่งวิงแบ็คขวาแล้วคุณขยับไปเป็นปีกขวาตัวจริง
อืม
ใช่ครับ
เลยเพราะสามตัวรุกถ้าเกิดอยู่กันครบเนี่ย วูฟจะเป็นโชต้าฮิมิเนสแล้วก็อาดามาตาโอเร่
คือ คือซีซั่นนี้เขา assist ไปเจ็ดลูกแล้วหลายๆลูกเป็นการ assist ให้กับลาอูฮิมิเนส
อืม
อืม
เรียกได้ว่าผมผมว่าส่วนหนึ่งเขาเข้าขากับลาอูฮิมิเนสด้วยผมดูหลายแมตช์อยู่เหมือนกันนะ เขาใช้ความเร็วไปทางฝั่งขวา
ครับ
เปิดเข้ากลางฮิมิเนสโขกเข้าไม่เข้าไม่รู้แต่แบบมันเหมือนเป็นความเข้าขาของเขาสองคนอะว่าจุดนัดพบคือตรงไหน
ใช่ คือซ้อมกันมาหนักเหมือนกันนะครับในจุดนี้
ส่วนทีมที่มีข่าวด้วยตอนนี้มีข่าวกับหลายทีมในลีกนะครับไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้ลิเวอร์พูลหรือว่าบาร์เซโลนาต้นสังกัดเก่ามีเรอัลมาดริดด้วยนะครับเพราะว่านักเตะเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่ปิดโอกาสเรื่องเกี่ยวกับบาร์เซโลนา
อืม อ่า อ่า
อืม
เพราะเป็นทีมที่ให้อะไรกับเขาเยอะเหมือนกัน
ครับคือก็บอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยก็อยากย้ายกลับบาร์ซ่านะ หรือว่าถ้าเกิดมีข้อเสนอดีๆจากเรอัลมาดริดเนี่ยก็อาจจะดีกว่ามาดริดเหมือนกัน
อืม
คือไปได้ทุกที่แหละตอนนี้นะครับได้รับความสนใจจากทีมใหญ่ๆด้วย
ใช่ โอ้โห
ซิตี้อีกทีมหนึ่งบอกว่าโดนยิงบ่อยนักซื้อมึงซะเลย
เออ ในเมื่อเอาชนะไม่ได้ก็ซื้อมา
<laughs> ใช่
ถ้าต่อต้านไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วม
ถูกต้อง
เออ
เออผม
อันนี้คือสำหรับอาดามาตราโอเล่
ผมว่า
เนื้อหอมเนื้อหอม
ผมว่าเขาพัฒนาขึ้นเยอะจริงๆนะ
เด่น
อืม
จากนักเตะที่เคยมีความสามารถแต่พื้นที่สุดท้ายแบบอ่อนมากจนปีนี้
เด่นมาก
แล้ว
รู้สึกว่าพื้นที่สุดท้ายเขาดูเฉียบคมขึ้น
อย่างหนึ่งที่แบบเห็นเห็นว่ากระแสคนส่วนใหญ่ให้การยอมรับอาดาม่ามากขึ้นคุณสังเกตนะ ทีมพวกคุณอ่ะ หรือทีมผมด้วยเนี่ยเวลามีข่าวเกี่ยวกับอาดาม่าเฮ้ยอยากให้ไปซื้อจังครับอยากให้ไปซื้อครับถ้านักเตะคนนั้นอ่ะไม่ดีอ่ะ แฟนบอลจะไม่ได้เห็นเยอะขนาดนั้นหรอกถูกไหม
ใช่ใช่นะครับคนต่อมาของวูฟแฮมตันนะครับจากแนวรุกคราวนี้มาดูมิดฟิลด์กันหน่อยดีกว่า
ใช่ถูกต้อง
อืม
ครับ
นะครับรูเบนเนเวสนะครับ
โอ้โห
กองกลางชาวโปรตุเกส
ทำไมมีแต่ของดีวะทีนี้
เออนะเนเวสเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่มีสไตล์การเล่นเด่นชัดเพราะว่าเป็น deep lying playmaker
ครับ
อ่า
ก็คือจอมทัพที่ยืนอยู่ลึกหน่อย วางบอลยาวจากแนวลึก
อืม
ถ้าให้เปรียบว่าสไตล์การเล่นของเขาเหมือนใครก็อาจจะเหมือนพวกชาบีอาลอนโซเหมือนพวกอันเดรียปีโล
เขาเรียกว่าเรจิสตา
ใช่ย้ำ
อ่า
อืม
อีกทีนะเราไม่ได้บอกว่าเก่งกว่าหรือเก่งเท่าแต่
สไตล์
สไตล์เป็นแบบนั้น
เหมือนกึ่งกึ่งคาลิกด้วยอะไร
ถูก
ครับ
พวกนี้แหละ
แต่คนอ่ะชอบไปเข้าใจผิดบอกเห็นชอบยิงไกลบ่อย โหนี่จอมทัพ
ยิงไกลนะคือ option เสริมครับ
นี่คือกองกลางตัวรุกใช่ไหม playmaker ใช่ไหมไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
เป็นเป็น playmaker ก็จริงแต่เป็น playmaker ที่ยืนต่ำ
แล้วเห็นยิงไกลบ่อยก็เพราะว่าเขาบางทีจะมีสอดขึ้นมาแล้วยิงหน้ากรอบอะไรแบบนี้บ้าง
ครับ ครับ จุดเด่นก็วางบอลยาวไกลๆยิงไกลๆ
ใช่
ใช่
นะครับคุมจังหวะเกมให้เพื่อน
คือตอนนี้ถ้าเอาในพรีเมียร์ลีกนะครับ ทางรูเบนเนเวสเนี่ยวางบอลยาวมากเป็นอันดับ ห้า ของลีกเลยนะ ส่วนคนที่มากกว่าเขาก็มีโคดี้มีโอลิเวอร์นอร์วูด
ๆครับ
มีลูอิสตัง แล้วก็เฟอร์กิลฟันไดซึ่ง สาม จาก สี่ คนเป็นกองหลัง
อืม
ใช่
ดังนั้นในแง่ของมิดฟิลด์เนี่ยเขาคือคนที่วางบอลยาวได้เยอะพอๆกับโอลิเวอร์นอร์วูดของเชฟฟิลด์เลย
ใช่คือนอร์วูดก็ขึ้นชื่อเรื่องการเปลี่ยนแกนสวิตช์ไปมา
อืม
เนเวสก็เปลี่ยนแกนได้ดี สังเกตได้เลยวิงแบ็กเวลาแลบเนเวสโยนบอลแม่นมาก
ถูก
แต่นั่นคือการออกบอลยาวถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของ key pass จ่ายบอล
อืม
อ่า
สำคัญเนี่ยหวังผลเนี่ยคือทำได้มากกว่าสามคนแรกที่เราพูดถึงด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
ใช่
สำหรับเนเวส
ทำได้มากกว่าพวกรายชื่อของพวกเนี่ยลูอิสดังพวกนอร์วูดโคดี้หรือฟานไดด้วยซ้ำ
ใช่
ถ้านับแค่ key pass อย่างเดียว แสดงว่าการจ่ายบอลของเขาบางครั้งเป็นการจ่ายบอลแบบชี้เป็นชี้ตายด้วย
ถูกต้อง
ใช่
นี่คือ point สำคัญ
แล้ว รายการของเราเคยคุยมาแล้วนะครับว่าถ้าแมนยูเสียปอลป็อกบา
โอ้ย
โอ้โหน่าน่าซื้อเพื่อแทนที่มากครับผู้การครับ
คนนี้หายากครับนักเตะที่อยู่ในตำแหน่ง holding แล้วเล่นได้โดดเด่นขนาดนี้ส่วนใหญ่จะถูกจะถูกมองข้ามแต่นี้เขาเล่นเด่นพอที่แบบถูกถูกจับมาเชื่อมโยงกับข่าวหลายๆทีม
อ่า
ครับแต่ค่าตัวถ้าใครจะเอาบอกเลยว่าไม่ถูก
นะฮะ อืม
เป๊ปกวาร์ดิโอลาตอนที่ยังไม่ได้ซื้อโรดรีเข้ามา เคยโดนสื่อถามว่าชอบรูเบนเนเวสไหม เป๊ปก็บอกว่าชอบ แต่ว่าโอ้โหถ้าเกิดค่าตัวร้อยล้านก็แพงเกินไป
อืม
อืม
นั่นคือตอนนั้น
แต่ตอนนี้ตอนนี้ผมว่าก็น่าจะลดลงมาแต่ก็คงไม่ได้ถูกขนาดว่าโอ้โหจับจ่ายง่าย
ลดลงมา
เนเวสใช่ไหมที่มีรอยสักรูปหมาป่า
อันนี้ผมไม่ชัวร์
ๆไม่ชัวร์นะ
อันนี้ไม่ชัวร์นะ
น่าใช่
คุ้น
ครับ
แต่เขาบอกว่า
ๆน่าจะใช่น่าจะใช่
รอยสักหมาป่าไม่มีผลนะไม่เกี่ยวกับว่าต้องอยู่
ไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าผมคุ้นๆว่าน่าจะเป็นเนเวส
วูฟแฮมป์ตันตลอดไป ใช่ไหม นะครับผม
อืม คนต่อมาครับผู้การดีโอโกโชต้าครับ
ครับ อ๋อนี่ก็เป็นปีกตัวจี๊ดอีกคนหนึ่งของทีมเหมือนกันนะครับก็อยู่กับทีมมาสามปีแล้วครับเรียกได้ว่าอยู่ตั้งแต่ทีมเนี่ยเลื่อนชั้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพเลยทีเดียวนะครับปีนี้ยิงในลีกไปแล้วหกลูกทำได้หนึ่งแอสซิสต์นะครับแต่ว่าที่เด็ดกว่าเนี่ยคือมีบทบาทในยูโรปาลีกด้วยนะครับยิงเข้าไปหกลูกด้วยกันฟอร์มฮอตมากๆมีช่วงหนึ่งที่ยิงแฮตทริกแบบต่อเนื่องนะครับจนทำให้เริ่มตกเป็นข่าวกับทีมใหญ่บ้างแล้วเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะกับแมนยูที่มีข่าวเชื่อมโยงอยู่แวบนึงแต่ว่ามีแนวโน้มว่าจะเป็นข่าวลือเท่านั้น
อ่า อืม
นะครับผมสำหรับโชต้า
อืม
โอ้โห คนนี้ผมว่าสไตล์การเล่นเขาเด่นชัดนะ ผมว่าเหมาะกับการเล่นเป็นหน้าต่ำ
อืม
เพราะว่าฉีกออกด้านข้างเก่งมากเลย มีเทคนิคในการดวลหนึ่งต่อหนึ่งที่น่าน่าประทับใจ
ใช่ โอ้แต่คนนี้ผมว่าเป็นที่รักของแฟนบอลนะเพราะนับอายุการอยู่กับทีมมาอยู่มาก่อนพวกฮิมิเนสด้วยซ้ำ
อืม
อืม
ครับ
คือช่วยทีมมาจากแชมเปี้ยนชิพเลื่อนชั้นขึ้นมา
แล้วก็อยู่ยาวในพรีเมียร์ลีกเลย
ใช่
โอ้โห
สมมติถ้าลิเวอร์พูลไม่ได้ติโมแวร์เนอร์
เฮ้ยคนนี้น่าสนนะผมว่า
คือก็น่าสนแต่ว่า ผมยังไม่มั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะเล็งนักเตะ คนนี้หรือเปล่า
อ่า
ผมมองว่าที่ผ่านมายังไม่ค่อยได้ยินข่าวเท่าไหร่
ครับ
นะครับ แต่ว่าเรื่องฝีเท้าก็พอใช้ได้อยู่แต่ผมมองว่า ความต่างนะอันนี้ดูจากสถิติเลยนะครับ มันยังมีสถิติที่เขายังมีสถิติที่ต่างจากแวนเนอร์ค่อนข้างเยอะ
อืม
แวนเนอร์ปีนี้ผมว่าขึ้นมา top เลยสำหรับตัวเองแต่ว่าโชต้าผมว่ายังอยู่ในแค่ระดับตัวเอง ยิงประมาณหกลูกในลีกหกลูกในยูโรป้า
อืม ครับ
แต่แต่คือแวนเนอร์เขาไประดับที่ว่า
คือ
ยิงยี่สิบกว่าลูกแล้วอ่ะ
อืมอืม
คือหมายความว่าจริงๆโชต้าก็เล่นให้กับทีมใหญ่ได้ แต่ว่าถ้าดูเทียบกับสามตัวรุกของลิเวอร์พูลตอนนี้มันยังมีความต่างอยู่
ใช่
ถ้ามาแล้วยังมีโอกาสเป็นสำรองเยอะ
ใช่ ผมว่าเป็นตัวเรื่องสำรองที่ดี
อืม
แต่ถ้าเอามาเป็นตัวจริงเลยผมมองว่ายังมีเครื่องหมายคำถามนิดนึง
น่าจะยาก ครับ
ครับ
อืม
คนต่อมาครับผู้รักษาประตูครับโหเนื้อหอมยันนายด่านนะครับ
ครับผม
รุยปาตริซิโอนะครับก็นี่คือผู้รักษาประตูดีกรีแชมป์ยูโร
เอ อ
สองพันสิบหก เลยนะครับ
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าอยู่กับวูฟแฮมตันนี่มือหนึ่งทีมชาติเลยนะครับ
ใช่นะครับ
ฝีมือไว้ใจได้ เซฟจุดโทษก็เก่ง ซีซั่นนี้เซฟจุดโทษไปแล้วสองครั้งมากที่สุดในลีกเทียบเท่ากับทิมครูนายด่านของนอริชซิตี้
อ่า
แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือแม้ชื่อของเขาแม้ฝีมือของเขา ผมว่าเป็นตัวท็อปคนหนึ่งเลยนะ แต่กลับไม่ค่อยมีข่าวกับทีมใหญ่แบบชัดเจนเท่าที่ควร
ใช่ ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้อายุ สามสิบสอง ปีด้วย
อืมตอนตอนที่ตอนที่ย้ายมา วูฟแฮมตันน่าจะอายุประมาณสามสิบ
อืม
อือหือ
ตอนนั้นอายุก็เริ่มเยอะแล้วนะผมว่ามันเป็นเพราะว่าเขามาดังในช่วงอายุเยอะด้วยผมมีความรู้สึกแบบนั้นนะถ้าเกิดว่าเขาโด่งดังในยูโรสักตอนอายุสักยี่สิบห้าผมว่าไม่แน่
ครับ อ่าฮะ ทีมใหญ่
ทีมใหญ่อาจจะเล็งแต่ว่าพอแบบมาโด่งดังตอนอายุสามสิบอ่ะ เก่งก็จริงแต่ว่าการใช้งานมันได้ไม่ยาว
ใช่
การลงทุนก็เลยสุดท้ายก็หลุดมาอยู่ในมือของวูฟแฮมตัน
ก็ยอมรับอืม ยอมรับว่าข่าวน้อยจริงๆสำหรับปาติซิโอ
อืม แต่ฝีมือเล่นที่ทีมใหญ่ได้แน่นอน
เก่งครับ
ใช่
อืมอืมอืมนะ ไม่ได้มีแค่
มือดีมือดี
ไม่ได้มีแค่ผู้เล่น outfield แล้วก็ผู้รักษาประตูคราวนี้โค้ชด้วยฮะ
แล้ว แล้วคุณสังเกตตอนในซีซั่นนี้ไหมคือวูฟแฮมตันเขาเป็นทีมที่มีเอกลักษณ์แบบชัดเจนมาก
อ่า
เขาจะไม่ค่อยต่อบอลจากข้างหลังเขาจะโยนขึ้นไปเลยแล้วแล้วทางด้านผู้รักษาประตูเนี่ยปาติซิโอเนี่ยเขาโยนไปทางฝั่งขวาให้โดโดเฮอร์ตี้แบบ
ใช่
แมต
ตลอดเลย
แม่นนะ
แมตต์เดอร์ตี้เป็นวิงแบ็กที่ตัวใหญ่
เออ
แล้วขึ้นไปสูงมาก
คิดไม่ออกก็โยนฝั่งขวาฝั่งขวาเอาลองไปหาเทปดูได้
ครับ นะฮะเราพูดถึงนักเตะไปแล้วห้าคน
เออ
โค้ชครับ
แถมหน่อยครับโค้ชแอคฮะ
คือ จริงๆนะแต่คนอื่นๆก็มีฝีเท้าฝีเท้าที่ดีแล้วเป็นข่าวกับทีมใหญ่
โคดี้อย่างนี้
อ่า
วิลลี่โบลี่ก็มี
บิลลี่โบลี่ก็มีข่าว
อ่า
โดเฮอร์ตี้เดนองเกอร์ครบ
โดฮตี้
ใช่คือหลายหลายคนก็ดีแต่ว่าอ่ะเราจะเอามาพูดทุกคนเลยมันก็ชั่วโมงนึงไม่จบ
ครับ
นะครับเอา นี่ดีกว่าโค้ดมาเลยดีกว่านะครับ
ครับ
สกายสปอร์ตก็ทำบทวิเคราะห์ตัวนี้ไว้แล้วเหมือนกันนะครับเราก็เอาเรื่องนี้มานำเสนอนะก็คือเขาบอกว่า เอสปริโตเนี่ยนูโน่เอสปริโตซันโตเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเล่นบอลแบบ direct เลยนะ
ครับ
อืม
คือตามสถิติเนี่ยเขาจะเป็นการสร้างทีมของเขามันมีสถิติบอกเลยว่าเป็นคนที่เล่นแบบบอลไม่กี่จังหวะแล้วถึงหน้าประตู
คือแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าถึงเลย
อันดับหนึ่งของลีกในการต่อบอลก่อนจะเข้าทำ คือใครนึกได้ยาก
แมนซิตี้
ลิเวอร์พูลแบบว่าขึง
อ่าฮะ
เคาะเคาะอยู่นั่นแหละแมนซิตี้อะไรพวกนี้ก็จะอยู่หัวตาราง
อ่าเน้นขึง เน้นครองบอล
อันนี้อยู่ข้างล่างๆเลยคือเป็นแบบว่าจังหวะไม่เยอะ
ครับ สวนเก่ง
แล้วอันนี้คืออย่างแรกใช่ไหมครับ อีกอย่างหนึ่งคือการเล่นเกมรับ จะสังเกตว่าวูฟแฮมตันจะไม่ใช่ทีมที่วิ่งเข้า press ใส่คู่แข่ง แต่จะบางทีถอยยืนคุมโซน
ครับ อืม
อะไรแบบนี้ การ sprint ต่อเกมก็อยู่อันดับท้ายๆมีมีตัวเลขที่ต่ำกว่ามาตรฐาน
อ่า
การวิ่งระยะรวมก็มีตัวเลขที่ต่ำกว่ามาตรฐาน แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเขาไม่อยากเล่นเกมรับ ไม่ได้อยากได้บอลคืนนะ แต่เขาเฝ้ารอ บทวิเคราะห์บอกว่า แผนของนูโน่เนี่ยเฝ้ารอคู่แข่งพลาดและสวน
เหมือนหมาป่าไหมคอยขย้ำนะ
สังเกตว่าเขาเป็นทีมที่เล่นสวนกลับดีมาก
ใช่ใช่
คุม
ถูกไหม
แล้วก็มี
โซน
อืม
แล้วก็มีตัวรุกที่แบบใช้ความเร็วกระชากทีเดียวก็หายไปเลย
ใช่ก็คิดดูว่าคุณมีกลางรับอย่างเนเวส สวิตช์บอล คุณมีปีกที่โคตรเร็ว
ใช่
คุณมีกองหน้าที่ครบเครื่อง
มงเก่ง
คุณมีกองกลางที่วิ่งไล่บอลได้
โอ้
คุณรอสวน
ครับอืมผมกำลังดีจริงๆนะฮะ
เอออันนี้คือเขาก็ได้รับคำชมนะครับ
แล้วผมว่า โอกาสที่จะโดนทีมใหญ่ๆตามจีบมีความเป็นไปได้นะครับ
ทุกครั้งที่มีใครไล่ออก เขามีชื่อตลอดเลยนะ
อย่างตอนเชลซีแยกทางกับซารี่ใหม่ๆและยังไม่แต่งตั้งแฟรงค์ลัมพาร์ดก็คือมีข่าวกับนูโน่เหมือนกัน
อ่า
อาร์เซนอลด้วยไหมเคยมีข่าวช่วงหนึ่ง
อาร์เซนอลใช่ใช่ใช่
เคยครับเคยครับเคยครับ
หนัก
คือมีข่าวเหมือนกันแต่ว่าเหมือนกับผมว่าเขาก็ไม่อยากทิ้งทีมกลางซีซั่นหรอก แต่ถ้าโอกาสมันมาเหมาะสมเมื่อไหร่ซัมเมอร์นี้สมมติทีมใหญ่อย่างเงี้ย
ๆครับ แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีสิทธิ์พาทีมไป ยู ซี แอล เหมือนกันนะเราจะมอง
เออ
อ่า
ข้ามเรื่องนี้ไม่ได้นะครับผม
ถูกต้อง
เออ
คือจะไปทีมใหญ่ทำไมอ่ะในเมื่อเราอยู่กับวูฟแล้วก็สามารถไปถึงช่วยยุโรปได้
ซีซั่นนี้เหลืออีกเก้าถึงสิบนัด
อืม
อยู่ดีๆอาจจะแซงขึ้นมาจบที่สี่ที่ห้าที่ห้าบางทีก็ได้ไปแล้วนะเพราะว่าเพราะว่าไม่แน่แมนซิตี้อาจจะโดนโทษแบนไง
อืมอืมอืม ทีนี้คำถามสุดท้าย
อืม
เราทั้งสามคนถ้าให้เลือก หนึ่งคนจากวูฟแฮมตัน
เข้า เข้าสู่ทีมตัวเองแล้วกัน
เข้าเข้าสู่ทีมตัวเองคุณเลือกใครเอาเอาโค้ชแอคก่อน
อ่า อ่ะ ครับ โอ้สุดยอดมาก
เดี๋ยว
อ๋อโอเค
เอาเอาสเปซเลย
<laughs> เอาไปไม่ถูกเลย
คนเดียวนะเลือกคนเดียวเลย
ถ้าดูจากตำแหน่งปัจจุบันที่ลิเวอร์พูลกำลังจะซื้อแบบและเล็งเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งคือติโมแวร์เนอร์ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเกิดกรณีที่โอ้โหพลาดพลั้งขึ้นมา พลาดแวร์เนอร์ขึ้นมา
อืมอืม
อืม
ผมว่าราอูล กิมิเนสน่าสนใจ
คิมิเนสนะครับ
อาจจะไม่ได้เหมือนกับ ไม่ได้เหมือนกับแวร์เนอร์ขนาดนั้น แต่ผมมองว่าประโยชน์ที่ตัวเขามีอ่ะเขาเล่นแบบฟิมิโน่ได้แล้วผมว่าและและมีมากกับฟิมิโน่คือผมว่ามีความเป็นกองหน้ามากกว่า
ครับ
อืม
น่าจะได้ประโยชน์
อันนี้ผมแอบได้ยินโค้ชแอคชมบ่อยว่าชอบคิมิเนสเป็นการส่วนตัว
ชอบชอบชอบ
คือผมผมชอบตั้งแต่ตอนก่อนเขาพูดแล้วนะว่าเขาแบบพยายามดูฟิมิโน่พยายามดูอาเกโร่แบบพยายามจะเดินรอยตามเนี่ย
อืม ครับ
คือผมชอบตั้งแต่ก่อนที่จะรู้แล้ว เพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันดูคล้ายๆฟิมิโน่อย่างวะ
อืม
คือมันไปกับบอลได้มันทำเกมได้
อืม
มันเลี้ยงหลบคู่แข่งได้มันค่อนข้างครบเครื่อง
ชอบ
แต่อาจจะมียิงไม่คมบ้าง แต่ก็แต่ก็พอเข้าใจได้ แต่ว่าหาโอกาสเก่งมาก คุณเคยทำสถิตินี่
อืม
ว่าเป็นคนที่หาโอกาสยิงได้
โอกาสยิง เก้าสิบ กว่าครั้งในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ใช่โอกาสยิงเยอะที่สุด
เยอะเยอะที่สุดในลีก คือมันแสดงเห็นว่า
หาตำแหน่งเก่งเหลือเกิน
เขาหาตำแหน่งเก่งและหาโอกาสยิงได้ดี
ใช่
อืม
ตรงนี้ผมมองว่าเออถ้าไม่ได้แวร์เนอร์นะ
นะครับ
ผมผมเล็งไปที่คนนี้
เขาเลือกคิมิเนสอะคุณอะ
แต่ว่าแต่ว่าไม่เคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลเลยนะเออ
ไม่เคย
ผมเลือกอาดามาตาโอเร่
อ่าขอให้ผลครับ
เหตุผลก็คือคือตอนนี้เชลซีมีโอกาสจะเสียนักเตะที่หมดสัญญาเยอะ
อืม
อย่างเปโดรเนี่ยถ้าไปได้ฮาคิมซีเยกมาแล้ว
อืม
แต่อีกคนหนึ่งที่มีโอกาสไปสูงก็คือวิลเลียน
ที่กำลังหาปีกอยู่เหมือนกัน
ถูกครับ
ใช่ไหม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเสียปีก
มันตรงตำแหน่ง
ผมว่าเชลซีก็ควรจะต้องเอาปีกเข้ามา
ตรงตำแหน่งพอดี
ซึ่งอาดามาตาโอเร่อ่ะโอเคมันอาจจะต้องใช้เงินหน่อยเสียวิลเลียนฟรีแต่อาดามาตาโอเร่อาจจะต้องใช้เงินหน่อยแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากลอง
โอ้โห
ผมมองอาดามาตาโอเร่เหมือนกำลังเล่นหุ้น
อืม
คือมันจะมีเครื่องหมายคำถามว่า ดีกับวูฟ แต่จะดีกับทีมใหญ่จริงๆได้หรือเปล่า
นั่นเลยสิยังไม่เคยด้วย
เพราะว่าสไตล์ของวูฟมันคือบอลเคาน์เตอร์
ใช่
แต่ถ้าเกิดคุณไปเล่นกับทีมที่ครองบอลบุกเจอทีมรับลึกไอ้วิธีการเล่นของอาดามาตาโอเร่พวกนี้มันจะใช้ได้ผลเหมือนกับที่ทำกับวูฟหรือเปล่า
อืม
ครับ
ผมก็เลยมองว่ามันเหมือนเป็นการเล่นหุ้น ค่าตัว ห้าสิบหกสิบ ล้านถ้าซื้อมาแล้วมันเล่นได้ไม่ดีพอตัว
ก็ก็เจ๊งเหมือนกัน
ตัวอาตาโอเร่เล่นเล่นได้ไม่ดีพอก็เจ๊งเหมือนกันแต่ถ้าเกิดมาแล้วเขาพิสูจน์ตัวเองซ้ำสองว่าทีมใหญ่ผมก็เล่นได้
ครับ
เจอทีมรับลึกผมก็สามารถเจาะเขาได้
อืม ผมว่าถ้าเขาไปอ่ะ
อันเนี้ย ผมว่าเหมือนกับซื้อหุ้นถูก
ถ้าเขาไปเชลซีสมมุตินะผมว่าเขาก็ต้องปรับตัวในเรื่องของต้องเจอคู่แข่งเล่นรับอ่ะพื้นที่จะไม่ได้มีเยอะเท่ากับอยู่กับบูฟแต่
ใช่
ใช่
ผมมองว่ามันก็ต้องรอให้โอกาสเขาดูนะเพราะผมเห็นว่าเขาพัฒนาตัวเองขึ้นจริงๆซีซั่นนี้อีกหนึ่งหนึ่งจุดเลยคือเรื่องของการวางเท้ายิงไกล
ครับ
อืม
บางทีสมมติถ้าคู่แข่งแบบขึงๆตึงๆอ่ะบางทีให้เขาหุบมาตรงกลางแล้วให้เขาหาโอกาสซัดด้วยขวาแรงๆนะไม่แน่นะแบบเป็นอีกอาวุธหนึ่งเลย
ครั้งหนึ่งเราเคยดูถูกเขาว่า ได้แค่นี้พื้นที่สุดท้ายไม่ไหวแต่
ใช่
อืม
เขาพิสูจน์ตัวเองมาแล้วครั้งหนึ่งผมก็เลยแบบว่ามันน่าลองซื้อใจเขาอีกสักครั้ง
ยิงไกลโคตรแรงเลยคนเนี้ย
ผมว่าผมว่าน่าสนใจ
ถ้าฟอร์มนี้ค่าตัวเท่าไหร่ดีสำหรับอาดามา
ผมว่าผมว่าห้าสิบล้าน
เนาะอย่างต่ำเนาะน่าจะมีเท่านี้
ห้าสิบล้าน
อายุยี่สิบสี่ด้วยยังใช้ได้งานได้ดี
นะครับผม ใช่
แล้วคุณล่ะครับ
ผมขออนุญาตเลือกเป็นรูเบนเนเวสแล้วกันนะครับผมถ้ามองในมุมมองของว่าจะเอามาแทนป็อกบาที่มีสิทธิ์ว่าจะเสียเนี่ย
อืม อืม
อ่า
เนเวสนั่นแหละ
คือปีกไม่เอาอยู่แล้วเพราะว่าคุณไปหวังกับซานโชมากกว่า
ผมหวังซานโชเพราะถ้าเกิดผมจะเอาอาดามาโตเล่ผมคิดว่าเขามีความคล้ายคลึงกับเดนิเจมส์ที่ใช้ความเร็วในการกระชากอยู่แล้ว
อ่าอ่าเห็นภาพ
ครับ
ซานโชอาจจะมีความเก่งในเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสมากกว่าอาดามาอันนี้ชัดเจนก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดทีมต้องเสียป็อกบาจริงๆเนี่ยรูเบนเนเวสออกบอลยาวดีแทนที่ป็อกบาได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมิดฟิลด์ในตำแหน่งของแมนยูเนี่ย
มันขาดแบบนี้
เฟร็ด box to box แม็กโทมิเน่ก็ box to box มาติชก็ออกแนวเป็น
ตัวรับ
ตัวรับ
รับซะเยอะนี่แหละคนที่จะคอยออกบอลสร้างสรรค์โอกาสช่วยบรูโน่
เออมัน มันเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ต่างแล้วมันน่าจะเป็นจิ๊กซอว์ได้
แล้วยิงไกลดีด้วยนี่ผมชอบตรงนี้
แล้วกองหน้าล่ะกองหน้าก็ก็อิกาโล
อีกาโลกรีนวูดมาร์ซิอัล
อืม
หรือ
ครบแล้วพอแล้ว
หรือถ้าอิกาโลไม่อยู่อาจจะทุ่มเงินไปซื้อเคน
อืม
ตังค์มีไหม
ผมว่าเราเพ้อฝันไปหน่อย <laughs> ส่วนของเกมนี่ผมว่าเพ้อฝันไปนิดนึง
แล้ว แล้วผมว่าถ้าแมนยูเอาโรเบนเนเวสอ่ะในกรณีที่ปล่อยป็อกบาแล้วเอาเนเวส ยังได้เงินกลับมาอีกสักก้อนหนึ่งด้วยนะ
ครับ
เรากำลังมองถึงโอกาสที่สมมุติถ้าขายป็อกบาได้สักร้อยล้าน
อืม
เนเวส ผมว่า หกสิบเจ็ดสิบ น่าจะพอซื้อได้อะ แม้ก่อนหน้านี้เป๊ปจะเคยประเมินไว้ร้อยล้าน
แต่ผมว่ามูลค่าลด
ผมว่าสักหกสิบเจ็ดสิบน่าจะไหวอยู่
แล้วผมว่าเนเวสเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำค่อนข้างเยอะ
อืม
คอยสามารถสั่งการเพื่อนๆได้คือมาช่วยแบกพวกนักเตะอายุน้อยในแมนยูได้
ตอนอยู่ปอร์โต้เคยเป็นกัปตันทีมด้วย
นี่แหละเหมาะสมที่สุด
เออ แล้วก็คนบ้านเดียวกับบูโน่เนี่ยมาว่าวด้วยกันหน่อย
<laughs> เฮ้ย
ว้าวว้าวว้าว
มาว้าว
ว่าวไง
ว้าวโอเค
เออโอเคโอเคโอเค
ว่าวก็แปลว่าพูดอยู่แล้ว
ภาษาโปรตุเกสนะ
โอเค ตามนั้นนะครับแฟนรายการ
นะครับ
Siamsport เจาะประเด็นคิดเห็นยังไงถ้าให้จิ้มได้อยากเลือกแข้งเทพของวูฟแฮมตันคนไหนมาสู่ทีมลองแสดงความเห็นได้นะครับนี่คือทั้งหมดของรายการ
ครับ
Siamsport เจาะประเด็นนะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามนะครับช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสามคนแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ